หมูเด้งตื่นนะลูก
ไอเราก็ว่า
ตื่นไหมลูกตื่นเถอะ หมูไม่ตัวเขามันพับน่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปแม่ถ่ายแล้วค่อยส่งเข้ากลุ่มแล้วกัน
อืม
โอ้โหพ่อดูนอนดิดูท่าดิ โอ้ย พ่อดูท่าดิ ขยับไม่ได้แล้ว พ่อดูท่าดิ
แม่อา คนเก่ง
ปากเนี้ย
เออเฮอกินซูชิด้วย
เยอะ
บางจากศรีราชาเป็นผู้สนับสนุนนะครับบ่อนี้นะครับ
นกแก้วโมง
มีแก้วโมง มีนกปลอด นกกาน้ำใหญ่
มีกระจงหนูด้วย
มีกระตัวจงตัวเล็กด้วย เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ว่าจะเจออะไรกันบ้างวันนี้อภิปายไปดูซิว่าจะเจออะไรตามภาพนี้บ้าง
อ๋อนี่นก
นี่เลยถ่ายหมดเลยใหญ่โตมโหฬารมาก
ถ่ายรูปวันนี้ไว้ก่อน
สวยมากเลย
หัวงอกป่ะ หัวงอกป่ะนกเขาเขียว
อ้าวไม่เจอเลยเหรอคะยักษ์
นกเขาเขียวค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะฮะ
เห็นไหมตีกันอ่ะ
เราเข้ามาเราก็เห็นเลยนกพิราบนะฮะ
ไม่ใช่นกเขาเขียว
เอาเหรอสวยมากเลย
ดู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 
มันคล้ายมันเหมือนนกพิราบเลยแต่ปีกมันสีเขียว
นู้น มีบ้านเห็นปะ
โอ้โห
โอ้นี่มันเยอะมากเลยฉากมัน
โอ้โห
ไอตัวลายๆอะไรจะหาไม่เจอเลย อุ้ย โอ้โห โอ้โห
นี่บนต้นไม้อ๋อมันมีโอ้มันอยู่บนหัวเลยแน่เลย
มันจะที่
เขาเหรอ น้องเคยปลาแบบนี้เหรอ
อยู่ในป่าไง
โอเคจัดไป
พ่อนุ่นยืนเลยน่ะน่ะยืนอยู่นั่นน่ะ
โอ้
อันนู้นสีขาว
ถ่ายดูตลอดเวลาเลยค่ะ
นกแก้วเหรอ ผมอยากเจอ
อือหือ ใช่สิคะ สวยอ่ะ
ขวามือของเราตรงนี้จะเป็น เกาะชะนีนะครับผมว่าจะเป็นชะนีมือขาวนะครับผมเกาะอยู่ด้านบนนะครับ